ตอนนี้เราถึงสนามบินเวียดนามแล้วนะคะ
สวัสดีจ้าอุ่นอวยพลอยกับเจกลับมาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะ เช้าวันนี้ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ เตรียมตัวที่จะไปขึ้นเครื่องที่จะไปเวียดนามค่ะ จุดมุ่งหมายของเราวันนี้นะคะ เวียดนามดานังหนึ่งอาทิตย์นั่นเองค่ะมื้อนี้พลอยตื่นแต่เช้าเลยค่ะหกโมงเช้าเรามีบินเที่ยวแรกเลยนะคะ คุณพ่อก็มาส่งพลอยกับคุณเจค่ะ นั่งไปนั่งมาเอางานขึ้นมาทำตัดต่อวิดีโอให้พี่น้องได้ชมกันดีกว่าค่ะ เวลาที่พลอยว่างๆพลอยก็จะเอางานขึ้นมาตัดต่อวิดีโอให้พี่น้องได้ชมกันค่ะบ่ต้องห่วงเด้อค่ะพลอยจะอัปเดตวิดีโอให้พี่น้องได้ชมกันวันต่อวันได้เลยค่ะ ตอนนี้พลอยกับคุณเจถึงท่าอากาศยานบุรีรัมย์นะคะ ทุกคนจะเห็นสิ่งก่อสร้างเยอะไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้บุรีรัมย์จะเปลี่ยนเป็นสนามบินนานาชาตินั่นเองค่ะ มาพี่น้องคะตรงนี้จะเป็นอาคารเก่านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ เช็คตั๋วเช็คไฟให้เรียบร้อยค่ะพลอยนั่งไปนั่งมาใน gate นะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ก็ถึงเวลาแล้วจ้า เราจะเดินไปยังขึ้นเครื่องนะคะ ฝั่งนู้นนั่นเองค่ะ เดินมาเนี่ยก็ไม่ไกลนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้เนี่ยพอจะรีวิวขั้นตอนการขึ้นเครื่อง แล้วก็ใครที่ถามมานะคะว่าการขึ้น shuttle bus ที่ดอนเมืองนี่หรือว่าสุวรรณภูมิเนี่ยต้องขึ้นยังไง แล้วต้องมีเงื่อนไขยังไง อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะคะ ใครที่บินบ่อยแล้วก็อยากรู้ว่าเอายังไงให้มันคุ้มไม่ต้องเสียเงินค่าแท็กซี่ วันนี้พลอยมีคำตอบมาให้พี่ๆค่ะไปทุกคนวิวข้างบนเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้อากาศปลอดโปร่งนะคะ แต่ก่อนถึงกรุงเทพเนี่ยก็คือฝนตกค่ะ เครื่องกำลังจะ landing ค่ะ ถึงสนามบินดอนเมืองแล้วจ้า มาทุกคนคะอากาศนะคะ ก็มีแอบฝนนิดหน่อยเนาะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันดับแรกเนี่ยพอจะต้องไปขึ้น shuttle bus นะคะ ไปยังสนามบินสุวรรณภูมินะคะ มื้อนี้พลอยบินไปเวียดนามด้วยค่ะ เป็นวันเดียวกันเลยค่ะ ไม่ต้องนอนพักที่กรุงเทพหนึ่งคืนนะคะ อันดับแรกเราจะมาที่อาคารหนึ่งประตูหกนะคะ แล้วก็จะมายังเคาน์เตอร์ shuttle bus ฝั่งนี้ค่ะ ทุกคนจะต้องโชว์ตั๋ว ticket ใน flight บินวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะคะ ในรอบถัดไปให้เจ้าหน้าที่ได้ทราบนะคะ แล้วเขาก็จะให้สติกเกอร์แบบนี้ให้เรานะคะ เราก็จะได้ขึ้น shuttle bus ฟรีนะคะ สี่สิบสี่ นาทีค่ะ นี่ค่ะคือจุดที่มานั่งรอ shuttle bus นะคะ หน้าโรงแรมอมารีดอนเมืองนั่นเองค่ะ พอเรานั่งรอตรงนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกว่ารถบัสมาแล้วค่ะอ่ะ ตอนนี้มาถึงแล้วพี่น้องจ้าเขาก็จะขึ้นไปนะคะ รถบัสนี่ก็มีประมาณ สี่ ห้า หก คนเนาะค่ะเนาะกับบ่หลายค่ะ ใช้เวลา สี่สิบสี่ นาทีถึงสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ไปเรื่อยๆเนิบๆใครที่มีเวลาก็สามารถใช้ shuttle bus ได้เลยนะคะ แต่แต่ผู้ใดรีบเร่งเนี่ยกลัวไม่ทันเวลาก็ขึ้นแท็กซี่หรือขึ้นนั่ง Grab ไปเนาะทุกคนง่ายดีค่ะเขามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ พี่น้องคะเดี๋ยวรถบัสนะคะ จะไปส่งเฮาณจุด shuttle bus ค่ะ เสร็จแล้วพอมีเวลาพอกลับมานั่งกินข้าวค่ะ พอมีเวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะคะ มีเวลานั่งๆนอนๆเหลือๆเลยค่ะ ทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ gate กันนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงฝั่งนี้นะคะ ทุกคน ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะคะแต่ขึ้นฝั่งนี้เลยนะคะ พอขึ้นไปแล้วเนี่ยทุกคนคะเขาก็จะนำเราเนี่ยไปยังอาคารใหม่ อันนี้คือพลอยไม่คุ้นตาแล้วก็ไม่ชินมากๆเลย เขาจะให้เรานะคะไปยังอาคารใหม่ค่ะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนไปชมนะตอนนี้ได้เลยค่ะ เราจะต้องไปขึ้นเหมือนเป็นรถไฟฟ้านะคะ ขนาดเร็วมากๆเลยของที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ gate ของพลอยนะคะอยู่ที่ เอส หนึ่งสองหก ค่ะ ผู้โดยสารขาออกเชื่อมต่อเที่ยวบินนะคะ ทุกคนรู้สึกว่ารถไฟเนี่ยก็จะมาทุก สาม นาทีนะคะ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยอารมณ์เหมือนนั่ง บี ที เอส ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีชาวต่างชาติเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะคะ นั่งรถไฟประมาณแค่ สอง นาทีเองค่ะ เราก็จะถึงแล้วนะคะพลอยกับคุณเจเนาะพี่น้องค่ะมื้อนี้บ่ได้รู้สึกเมื่อยเลยนะคะ รู้สึกสนุกมากกว่าค่ะ เพราะเรามีเวลาเหลือๆเนี่ยเราไม่ได้เร่งรีบอะไรมากมายค่ะ เข้ามาถึงอาคารใหม่แล้วนะคะ อาคารนี้เนี่ยพลอยรู้สึกว่าให้ความร่มรื่น มีความเขียวของต้นไม้แซมเข้าไปเนาะทุกคนค่ะ แล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะรู้สึกว่าอาคารนี้จะให้แค่ flight ที่แบบว่าในเอเชียเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนพลอยก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะค่ะเนาะในอาคารนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูกันที่ boarding pass นะคะว่าอาอยู่ตรงไหนเข้า gate ตรงไหนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปเข้า gate กันค่ะ แต่ว่า gate เนี่ยอยู่นู่นเลยค่ะ เอส หนึ่งสองหก นะคะ ทุกคนจะเห็นซ้ายมือขวามือของเรานะคะ เขาก็จะมีโซฟาให้เรานั่ง relax time นะคะ สิ่งหนึ่งที่พลอยรู้สึกชอบมากในอาคารใหม่หลังนี้นะคะ นั่นก็คือจุดต่างๆ ที่ผู้โดยสารนั่งรอค่ะ ก็คือที่ชาร์จแบตนั่นเองค่ะ ตามจุดต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีวางต้นไม้ให้มันมีความร่มรื่นสบายตามากขึ้นค่ะ นั่งไปนั่งมาพลอยก็ได้มาสั่งครัวซองค่ะ แล้วก็น้ำมะม่วงปั่นนะคะ แล้วก็ลาเต้ค่ะทุกคนมาดื่มมา drink ด้วยกันนะคะ <laughs> สดชื่นมากค่ะทุกคนถ้ามีเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ ก็ชิวๆไปก่อนค่ะ ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ นั่งกินนั่งดื่มนะคะ รอเวลาที่จะไปเที่ยวบินถัดไปค่ะ แล้วก็มานั่งรอใน gate ละพี่น้องค่ะ อีกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ จะถึงเวลาแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ได้เวลาแล้วพี่น้องจ้าเข้าไปขึ้นเครื่องกันดีกว่านะคะ มาเที่ยวรอบนี้นะคะ ก็ไม่ได้ plan มาก่อนนะคะ ว่าเราจะต้องไปที่ไหนบ้าง เราก็ดูในตามสื่อต่างๆ โซเชียลต่างๆ TikTok บ้าง YouTube บ้างนะคะ
ตอนนี้เราถึงสนามบินเวียดนามแล้วนะคะ
เรามาถึงสนามบินดานังเวียดนามกันแล้วค่ะ แต่อันดับแรกนะคะ เราต้องไปผ่านตมก่อนค่ะ บรรยากาศมื้อนี้คนกันหลายพี่น้องคะส่วนใหญ่เนี่ยคนที่นั่งมานะคะ ก็จะเป็นกรุ๊ปทัวร์ของไทยนั่นเองค่ะ แนมไปข้างล่างนะคะ คนรอเข้าตมคือหลายจ้าพี่น้องคะหลายแฮงพอยืนรอเนี่ยได้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีได้นะคะ เสร็จแล้วผ่านตมเสร็จแล้วเฮากับมานั่งรอเช็คเงินกดเงินให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะรอไปขึ้น Grab แท็กซี่กันนะคะ ถ้าถามพลอยเนี่ยพลอยแนะนำขึ้น Grab ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่นี่จะขึ้น Grab นะคะ แล้ว Grab ที่เนี่ยถูกมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ แนะนำให้ขึ้น Grab นะคะ แต่ว่าสนามบินดานังเนี่ยโอ้โหทุกคนเขียวชอุ่มนะคะ มองไปทางไหนนี่ก็มีต้นไม้ใบหญ้าเนาะพลอยมักสนามบินแบบนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้น Grab นะคะ เพราะว่าพลอยดูใน TikTok เนี่ยเขาบอกว่าให้เดินข้ามถนนไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะไป
Rider pick up fifty meter.
พลอยบอแนะนำให้ทุกคนเรียก Grab หมองนี่นะคะ ทุกคนต้องย่างข้ามม้าลายนี่ไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเนาะค่ะเนาะเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยทุกคนก็จะเจอจุดเรียก Grab นะคะ ยืนรอตรงนั้นได้เลยค่ะ มีกางร่มที่เป็น Grab สีเขียวๆอยู่นะคะ ทั้งต่างชาติคนไทยคือเยอะมากๆเลยค่ะอ๋อและที่สำคัญนะคะ การเรียก Grab เราต้องดูทะเบียนรถ Grab ให้ดีนะคะ เพราะว่าตัวเลขรถที่นี่คือเยอะมากๆเลยค่ะ ต่างจากไทยนะคะ ทุกคนพี่น้องค่ะทั้งฝนตกทั้งคนหลายอ่อนอัวคัก อันนี้คืออ่อนอัวของแท้นะคะ ทุกคนบรรยากาศคือฝนตกชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะ ยืนไปยืนมาสักประมาณ สิบ นาทีค่ะ เราเจอคุณลุง Grab แล้วนะคะ ที่มารับเราเนาะคุณลุงก็น่ารักมากๆเลยนะคะ แนะนำเราว่าต้องไปตรงนั้นตรงนี้นะคะ ถึงแล้วค่ะ hotel ของเรานะคะราบูติกโฮเทลดานังนั่นเองค่ะ วิวบรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะพลอยมาถึงเนี่ยก็ประมาณทุ่มนิดๆค่ะ ก็ไม่ได้ดึกมากนะคะ พอมีเวลาทำนั่นทำนี่อยู่ค่ะ ทุกคนค่ะได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะคะ สไตล์ hotel นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นคล้ายๆมินิมอลมีความโมจิโมใจอะไรประมาณนั้นเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ให้ความแบบอบอุ่นมีสไตล์ที่มันเป็นความมินิมอลอะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเข้ามานะคะ เดินเข้ามานี่ก็สิเป็นสระว่ายน้ำอ่าก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เล็กๆ น่ารักดีค่ะ พนักงานเขาก็จะพาส่งกระเป๋าของเรานะคะ ขึ้นไปข้างบนค่ะ บรรยากาศดีพี่น้องค่ะ โรงแรมนี้นะคะพลอยได้มาจากคนรีวิวใน TikTok นั่นเองค่ะ เราจะขึ้นมาที่ชั้น ห้า นะคะ ชั้น ห้า ก็ถือว่าบรรยากาศดีค่ะไปทุกคนคะเราอยู่ที่ ห้าศูนย์ห้า นะคะห้องกะแนมไปก็เห็นเป็นประมาณนี้ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ บรรยากาศในห้องก็จะให้ความมินิมอลมินิใจ ให้ความ Korea ให้ความ Japanese ได้หมดเลยทุกคนแล้วแต่จะดีไซน์นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น kitchen ค่ะทุกคนอ่ะน่ารักมากเลยนะคะ สามารถทำกับข้าวได้เลยค่ะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็ให้มีความแยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ สวยมากๆเลยค่ะพลอยพาทุกคนสำรวจห้องเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพาทุกคนออกไปด้านนอกค่ะ ด้านนอกวันนี้คือคนเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะทุกคนเขามีงานค่ะ เป็นงานเอ่อ dance อะไรสักบางอย่างนะคะ ทุกคนแต่ว่าคนเยอะมากๆเลยค่ะ เขามาดูคอนเสิร์ตกันนะคะ พี่น้องคะเห็นบ่ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งทะเลนะคะ วิวทะเลเลยค่ะ แล้วก็จะมีคนนะคะมาแบบดูคอนเสิร์ตคือหลายเฮียงพี่น้องคะแล้วก็จอดดูอย่างนี้เลยนะ ทุกคนเออจึ้งมากเลยนะ <laughs> จอดรถดูอย่างนี้เลยอ่ะเหตุการณ์นี้ก็คืออ่อนอวยของแท้นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาอะไรกินกันค่ะ ร้านที่เราจะไปนะคะ เป็นร้านดังใน TikTok แล้วก็ในร้านดังใน Google นะคะ ที่พลอย search มาคุณเจก็ search มานะคะ ร้านนี้เลยค่ะ เป็นร้านที่แบบมีความ local นะคะ เป็นอาหารดั้งเดิมของที่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ เข้ามานั่งแล้วเนี่ยพนักงานก็จะเสิร์ฟชาค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ทุกคนก่อนอาหารเนี่ยเราจะได้รับอาหารเขาก็จะเสิร์ฟชาค่ะ คนที่นี่ชอบกินชามากๆเลยนะคะ แต่อร่อยค่ะสดชื่น อันนี้ก็จะเป็นเมนูนี่ค่ะ best seller นะคะพลอยสั่งมาเป็นน้ำซุปอะไรบางอย่างนะคะ ก็ลองดูนะคะ ทุกคนคล้ายๆเฝอบ้านเฮาคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮานั่นแหละจ้ะพี่น้องคะแต่ว่าเขาจะให้เราเลือกเนื้อนะคะว่าเราจะเอา medium หรือจะเอาสุกเอาไม่สุกนะคะ ได้หมดเลยก็ทุกคนเห็นผักเยอะๆนั้นคืออารมณ์แบบกินแหนมเนืองค่ะ ทุกคนพันๆใส่แป้งนะคะ แล้วก็พับๆจิ้ม dip กินเลยค่ะ มื้อนี้เราหมดไปประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะคะ ไม่แพงเลยค่ะทุกคนเราจะเดินกลับโรงแรมกันแล้วค่ะ กินข้าวอิ่มและอยากพักผ่อนค่ะ วันนี้เหนื่อยมากๆเลย พี่น้องพลอยอึ่งกับจึงรถคันนี้นะคะ จอดขายมันอย่างนี้เลยนะ ทุกคนเออรถสเมนเตนนะคะ <laughs> รถทุกคันนี้ก็จะจอดขายอย่างนี้เพราะว่าไม่มีรถใหญ่เข้านะคะ รถมอไซค์นี่เขาก็จะยืนดูคอนเสิร์ตกันอย่างนี้เลยค่ะ เก๋นะทุกคนค่ะ จึ้งอยู่นะพลอยแอบมาเก็บบรรยากาศวันนี้หนึ่งวันเต็มๆเลยค่ะสำหรับการเดินทางทริปที่มาราธอนมากๆนะคะ ผู้ใดมาคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยในการทำคลิปดีๆ ให้พลอยได้อยู่หน้าจอแม่ๆไปโดนๆเด้อค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามสำคัญมากๆเลยค่ะ พรุ่งนี้พลอยจะพาทุกคนนะคะ ไปทัวร์ที่ต่างๆ รับรองค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ อี พี พรุ่งนี้นะคะ กดติดตามไว้นะคะ เจอกันใหม่พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะพลอยเก็บบรรยากาศดีๆให้ทุกคนได้ชมก่อนกลับนะคะ บ๊ายบาย